มาเดียวเนี่ย
เอาไปขึ้นพะเนอร์
ปีปอบอีหลีบักอันนี้
เจ้าพระไผ่เสียงหัวผู้ใด
กูเองคือ
ตาย
ปอบ
ไม่หยัง เอา ตาย
ตายกูมีแล้ว
นั่งนั่งลงนี้ ไปนั่งลง
มันน้ำกูมาอีหลี
เอา ยายไม่ไง เจ๊เจ๊โอ้มาลีเขาว่าปอบบ้านจะไปยืนยังขนาดมาลีน้ำ
ไม่ไงใส่กูมาผู้เดียว
ยกข้างหลังเจ้า เออเอาเรา
เมียมึงเอ้ย ไอ้ผีปอบ รอดตายแล้วกูเขาไปมันในโอ่งนี่ละ
บอกน้อยๆจ้อยๆมึงจะได้สิแลนหนีกูหมด แลนยังไงก็สิแลนหนีกูผิดกูจักรู้ว่ามึงอยู่ในองค์มึงต้องเจอกูมึงต้องโดนโต๊ะกูอีกโต๊ะถึงมึงหลบอยู่ในองค์นี่ละ
แม่มึงเอ้ยมาตัวในโอ่งกู ตายตายนี่หอดตอนแบบพี่
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ ค่ะหมอลำเด้อค่ะในเด้อคุณแม่ฮอดแล้วเด้อค่ะบ้านเพียค่ะค่ะกุดจับนี่แหละบ่หลงการหลงงานดอกค่ะโอ้ป้าดคนมาเที่ยวการเที่ยวงานคุณแม่หลายเนาะค่ะเนาะอันหลายกะซ้ำแต่กับห้องน้ำโต๊ะซื้อๆก่อนกับฟงออกค่ะคุณแม่
ตายตายตาย
ประตูจะได้จ้ามันบ่เนียนค่ะแต่ห้องน้ำหลายซื้อๆตัวค่ะ โอ้ยพี่น้องหลายบ้านอันพี่น้องบ้านหนองโน่มาบ่ค่ะขอเสียงแน่ค่ะ พูด คักแต่ดอกมาเบิ่งมาน้ำฟรีบ้านเพิ่นบ้านเจ้าของบ่จ้างจักเทีย เอาอันนั้นคุณแม่แค่นี้ก็ได้ค่ะเด้อเดี๋ยวหนูคุยกับพ่อเจ้าภาพก็ได้ค่ะอันคุณพ่อสวัสดีค่ะ
มาเหลียวเร็วมาเหลียวเร็ว
หมอลำ เอาลี่จะได้มึงข่อยมาล่ำได้หาข้าวหาน้ำไปให้หมอลำกินบ่ค่ะหัวกะมาหอดได้พ่อ
นั่งลง นั่งลงมองเนี่ย เอาแม่มึงบอกแล้วมาแต่สุภาพกันอยู่ทางขยะกูสิริอยู่ต้นไม้ชนะ
เอา เอาลี่จะได้มึงข่อยมาล่ำเบาไปทัวอันล่ำเนี่ยจะกินก็ได้เนาะเถ่าเนาะอันล่ำใส่คุณพ่อข้างเฮียนเดี๋ยวเนาะค่ะเนาะล่ำแล้วก็เลี้ยวท่อนละได้แม่จะพาเพิ่นมาเพิ่นก็มาจ่ายเงินเฮาดอกเถ่าเอาเป่าขึ้นต่อพี่มาแค้น
เอา ว่ายว่ายว่าย อย่าพากันไปโอ้ มันวงอย่าพากันไปนั่น อย่าพากันไปนั่นเอา
เอาบัดนี้พี่น้องก่อนสิไปหนามาหลังยกที่แหลกแหกที่หมานไหวอ่อนย่อคู่กันเด้อค่ะเด้อ
อย่าพากันเสียงดังมันอยู่ออกมา
โอละนอ
หมอลำโอละเนาะมันจะออกมาจงกันมึงอีห่า
เอาละแล้วละว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง
เอาลงไป
คุณแก้วสามประการจงมาปกมาบังจงมากังมาเหลื่อมยามลำมือ ไว้
นกหาโลดฟ้าห้องพระเยซูก็ซอยมึงมาได้เด้อวะ
และเป็นมาคุณนายค่ะนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำนี่ละเจ้าเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอไปทำเห็ดหน้าเห็ดไห้ร่างกายใหญ่สะอาดสะโอกหยังกะเหลี่ยมโมงงปานมัดอีปวนลำกะมวนขาดบักขาดตอนก่อนกะดีแล้วละไง
ออกมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณแม่
พ่อแม่นะ
เอ้า คุณแม่แม่จะพาไปฟอดนี่ยังอยู่ในโอ่งค่ะอุ้ยย่างมันแหละเยสีรีอยู่หลีมันแหละเอามาฟอดข้างนอกไปคุณแม่
จะพามาจากไหน ไม่อย่าพามาจากไหน
ล่ำกะมวนขาดวักขาดตอนฟอดกะดีตั้งนี้กะตรงแก้วตัวเห็นบาทองค์ไหลหมอปูดไส้หน่อยกะกุยมาตายอยู่ใต้ทรงสีแก้มนินนินหอมกินยักดมโบใจชมละโบใจเสียเป็นน้อยดอกแดงเอวเอวปันมามันพอปัดตาหาเห็ดกะรีโอยเองนันนา นั่นแน่ก็เด็กมากเดี๋ยวเดี๋ยว อันคุณแม่อันนั้นฟ้อนอันเลี้ยวสอยเจ้าบาทเนี่ยเป็นหยังแม่เจ้าภาพ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฟังแม่เจ้าภาพสอย
นกแต่แต่บินข้ามแม่งครับ
ว่าไปแม่
มากคืออยากกินตับหมาล้ำเจโน
อันแม่เจ้าภาพมาสอยท่านสมัยแต่ค่ะให้มาล่ำสอยแก่จะก่อนนะเด้อแม่เด้อ
เออ
อ่ะสอยสอยกับแม่เจ้าภาพฟังสอยนกแต่แต่บินมานางสาดทับ
หาต่อย
ตับหมอลำเทิงเสียบเทิงหวาน ฟังเด้ออมลมที่อิวงาผู้พักกาทออละขอผ่านการข่าวหัวใจนั่งมาละปวดเจ้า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 มาเถอะบ่าวติดลมส่งมาในใจนั่งห้องไฟดีบากระทามาใส่ไข่เฮาน้องปีหามาใส่เจ้า
ว่าแล้วตัวกูว่าแล้วตัว
เอ้าคุณพ่อ อันแม่จะภาพมันคือโจกด่างหมอลำค่ะ
ไอ้บ่แม่นแม่เจ้าภาพบ่แม่น
เอาพ่อแม่นผู้ใดกัน
ไอ้ป๊อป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 
เอ้า โอ้ จะเป็นแม่ค้ามาขายไก่ปอบตีย่าย
บ่
บ่แหละว่าฉัน
ไก่ปอบมาจากไหน
ฮะ
ผีปอบ
ฮะ
ผีปอบ
ผีปอบ
สงสัยน้องเมียกู ว่าปอบไรแล้วบ่ โอ้อยู่ในองค์อยู่ในองค์บ่ บ่เป็นตามี ทางขยะวัดต้น ไปใส่นอเมียกูนี่เนาะ ไปใส่กับไปโลดว่าเป็นพี่น้องกูดอก
สาเพสตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพียนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอามาจะได้อีกวันนี้คุณมาเรื่องเมียมาอย่างนี้มีแห่งหนาจิ้วหนาขวานสับพี่สับตามาจะได้อีกก็มาจอบ
อาเวลาโหนตู
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้ออาเวลาโหนตู จงเป็น ผู้ใดมาน้ำกู แม่นบอ
แม่น
ผีฟ้า
แม่มึงหมาตัวไหนมาแดนตับกูบาดเดียว
ตายตายคนตากูคลองกัน โอ้ยเอาหาเอ้ยเจ้าเป็นบ้าจะได้จังเอาถังขยะหนีจากไฟเหรอ
กูไม่ได้เอาหนี
เอาขัดเจ้าเบ้าหนีไปจะเอาหนี
หัวมึงถือน้องผู้นั้น
เอา
มันเป็นหอดบ้านน้องโน่หรือเปล่า
เอาผัวกูพันเอาดีอุ้ยเจ้าคือมาบอกคอยว่าบ้านเจ้าไม่ปอบหนีนะ
ย่างแล้วกูจะพาหนี
กูเป็นบ้า
เอา เอา
สมหัวทางล่างก็เป็นบ้านะพ่อเลยเนี่ย ว่าเป็นอย่างพี่น้องมืออื่นซ้อพ่อกันโรงพยาบาลจิตเวช ข้ารู้ข้าเห็น
เห็นอย่างน้องค่ะ
เห็นป๊อบ
ว้ายหมอผีเนี่ย
หมอผีติ
ไปหาเพื่อนใช่ไหม
ป๊อบตอนนี้โตมันเป็นจอยๆแมนบ้า
บอเด้อค่ะปอบตัวนี้มันอ้วน
แต่กี้มันเคยจอยยาเทียน
โอ้ยมันเคยจ่อยมันเคยจ่อย
แล้วหัวมันสีขาวขาวงอกงอกแมนบอ
บอเด้อค่ะมันหัวดำ
นี่สงสัยแล้วเด้อบัดเนี่ย
สงสัยยังอีกค่ะ
สงสัยว่ามันไปย้อมผม
อย่าสงสัยนั่นใส่ดีพอหมอ
หมดเพิ่นมาแล้ว เพิ่นส่งเพิ่นเขาส่งเพิ่นเขาส่ง
อันนั้นปูลงเทียมนะบ่ค่ะ
ปูไม่ได้ลงเทียม
ไอ้ปูให้ใจลูกเต่าเลย
อันงานลงเทียมนะบ่ฉันค่ะ
ยาก็ไม่ได้ลงเทียม
ผู้ใดลงเทียมคัน
มึงเย็บตีนกู อีห่ากูเงยยับกับยับถึงเล็บโขกกูบ้านนี่ จะไหนกูจะปาบไหน
โอ้ยตาย แม่มึงกูขันแล้ววันนี้โอ้ยโอ้ยตายตายตายวันนี้ซอยลูกเต่าเนี่ยแม่ปู่เอ้ยผีปัวมันเป็นตายานแท้ๆผีปัวบ้านเนี่ย
โอ้เจ็บ เออ เออบ่ต้องห่วง ฟังปูมันอีปูที่เขาส่งเพื่อปราบปอบเดี๋ยวนี้
ถามเพื่อนแน่ให้ถามเพื่อนแน่อันปูปูอยู่บ้านไหน
อืมอย่ากวนทำไม ที่กู
อันกูมาเต็มยังเลยบอกคือบอกจังสัน
มึงอย่ากวนสมาธิกู
เฮ็ดหยัง
อย่ากวนสมาธิกู
คอยบ่ได้กวน
เฮ็ดหยัง
อ้าวอีหานี่ก็ยังว่าจะกวนสมาธิกู
คอยบ่ได้กวน
ผู้ใดกวนนะนี่ ผู้ใดวะ ผีบ้า แม่มึงกวนที่ทาง โอ้ยปอบ้านนี้จะได้มาแค่มาเดียงตายแม่มันแค่ ป้าก็มาอยู่ตรงนี้มาใหม่แล้วจะกลับเพียงเลยเอออ้าวโอ่งตอนนี้เมียยามองค้ามความปลอดภัย <laughs> รอดตายเลยอีแม่ที่เขาโอ่งตอนนี้ละ อ้าวอีสันดาดมันเข้าไปอย่างนั้นนะนะ
มารีปอบค่ะ
ออกมา
มันอยากมองอยู่กูยิง
ไป
หนังบ้านผีปอบกูเคยมึงอยู่กูเลยกะเลียนเขาเต้าองเต้าองอีแม่หมดหมอมิชามึงก็อยู่ในองนี่ล่ะ มือนี่ละเป็นมือตายของมึงมึงต้องเจอกู มึงต้องเจอบักกะโพกของกู มาตายกับข้างยังหรอวะ
แม่มึงเอ้ย แม่มึงควันนี่หยัง มึงยินเสียงบังกะโพกว่าอีอันนี้มึงก็
เสียงหยังเกาะ
เสียงบังกะโพก
บังกะโพ บ่แม่นหมอผีแล้วปราบปอบแล้วพี่ไอ้
ยังไปเบิ่งได้หยัง
แล้วบ่ธรรมดาเด้หมอผีผู้นี้
ปาดมันมาแต่ไส
มาแต่เมียงเลยผู้แล้ว
ปาด
คอยว่าเราออกปอบใช้ในองค์จับพวงน้ำเลยคอยว่าตายอยู่นี่นี่ตายแล้วบ่ปอบเหรอ
ตายคักๆปอบ ปอบเอ้ยตายแล้วนะ หมอผี
โอ้ย
หมอผี
เอา
เอาเอาเอา
คอยว่าแม่นเราปราบปอบได้ไอ้
แม่นหยังแม่นหยังค่ะนะ
ปอบปราบเล่า
ไป ไป ไปแล้วเบิ่งมึงหอดใส่
อันมันคือเป็ดถือคอน
เอา
เบิ่งฉันนึกว่ามันนกออก เราไปตาหอดเมี่ยงเลยบ่จะว่าไป
แม่มึง บ่
ไปหาน้อง
แม่
แต่หมอผีก็เห็นอย่างมันบ่ได้ไอ้
มันก็เจ๋งแม่มันจะปอบตัวเนี้ย
โอ้ยบ่มีแนวแม่มันกินมันบ่ได้หรอกเปล่า
ไปหาคนไม่มากินทำไม
ไป ว่าดีสุด
ไปหาหยังไม่มากินอะไรบ้านี้มึงเนี่ย
นี่ไปอยู่ไสล่ะไอ้
ไปอ่ะ ไปหยังไม่มากิน ตายแล้ว
นี่มันจะไปรีใส่
ไป มีบ่มีบ่ ตายแล้วมันบ่มีบ่
ไหนคะไหนใครเป็นอะไรคะเสียงอะไรคะมาลืมเบิ่มบัง ใคร จ็บใครป่วยแล้วคะป่วยตรงไหนเจ็บตรงไหนคะ
เอาหมอมา บ่ได้ป่วยหมอ
ญาติคะคนป่วยอยู่ไหนคะ
บ่มีไผ
ป่วยมันจะไม่มีค่ะได้ยินเสียงมันเริ่มบึ้มบ้ามอยู่ค่ะ
บ่มี
เดี๋ยวเอารถมาแล้วนะคะรถมาจอดอยู่ตรงนู้นค่ะคนป่วยอยู่ไหนคะ
บ่มีเลยค่ะ
พ่อนอนอยู่ในบ้านแน่เลย
หนีไม่ไอ้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มาช่วยกันก่อน
บ่ไปค่ะหมอ
คนป่วย
หมอ ไป
รอหมอก่อนนะคะ ไป ไว้ อะไรคะนี่ไปอยู่ในโอ่งทำไมคะเป็นลูกน้ำยุงลายเหรอ
ห้า
เหม็นปากนี่เหรอคนป่วยอะเจ็บตรงไหนบ้านเพียใช่ไหมคะนี่
เอากลับ
อยู่บ้านเพียใช่ไหมนี่แหละคนป่วยค่ะนี่แหละบ้านคนป่วย
บ้านเพียค่ะ เพียแล้วมันเป็นคนป่วย
โทรมาเนี่ย
เพียอยู่ค่ะมันเป็นคนป่วย
ห้า
อะไรคะนี่ป่วยแล้วยังมาซุลุ่มซ้ำล่ามอีกไหนให้หมอตรวจดูสิเป็นอะไรเจ็บตรงไหนเบื้องต้นก่อนจะไปโรงพยาบาลนี่ เล็บยาวนะคะนี่เล็บยาว ทั้งเล็บยาวทั้งเล็บดำเฮ้ยนึกว่าเล็บแมวโพง เชื้อโรคนี่มันมากับเล็บนี่ปล่อยให้เล็บยาวขนาดนี้ได้ยังไง กินเวลากินอาหารกินอะไร
กินทุกอย่าง
พูดกับหมอพูดเพราะๆอย่าพูดห้วนๆกินอะไรเป็นอาหารพูดดีๆ
กูกินไปดิบไก่ดิบ
ของสุกๆมีทำไมมันไม่กินมันไปกินอะไรของดิบของดิบเป็นแต่เชื้อโรคเป็นแต่ขี้กระตือก แล้วไปกินที่ไหนนี่
กินรอบหมู่บ้านนั่นแหละ
ไปอย่าบอกหมอนะว่ากินหมูเดียวไม่มีใครบอกใครสอนหรอกว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่
หมอ
ฮะ
หมอไปใกล้มันจะเข้าหมอพยานมันบอกค่ะ
อาจจะกลัวเขาทำไมคะเขาเป็นอะไร
มันเป็นผีนะคะ
ฮะ
ผี
อ๋อมันเป็นฝีนี่เอง
ห้า
โอ๊ย พอแล้วจะมาพ่อว่าแพ้แว่อะไรมึงลงไปเอาหน่อไม้ส้มกับน้อยๆนั่นก่อนนั่น ห้องโอกโอกอยู่
คุณหมอ ขอบคุณค่ะ โอ้ยกินมาเปลี่ยนหรอกล่าไม่เอาหมา
ไม่เอาหรอกค่ะหมอปวดขา
ฉันปวดขาฉันเป็นโรคเกา
นี่ญาติเขาบอกมานะคะนี่ว่าคุณยายเขาเป็นโรคฝีนี่ นอกจากเป็นฝีแล้วมีอาการเป็นอะไรอีกไหมคะ
เป็นปอบ
บอกให้ชัดเจนนะคะเป็นโรคปอดก็บอกว่าเป็นโรคปอดค่ะ เป็นมะเร็งก็บอกว่าเป็นมะเร็งนะคะเป็นอะไรกันแน่
เป็นปอบ
ญาติคะ
ปวดขา
หมอวินิจฉัยเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
คนไข้เขาเป็นไส้ติ่งค่ะ
เอาเข้าเรียนหนีคนเป็นไสติ้งก็ค่ะได้
หมอดูก็รู้นะคะนี่เขาชอบกินของดิบมันจะเป็นไส้ติ่งนะคะ
เป็นไสติ้งมาได้
คุณยายคุณยายเริ่มมีอาการไปได้ตอนไหนคะนี่
เป็นตะโกน
อะไรนะคะ
เป็นตะโกน
อุ้ยปล่อยให้เป็นนานขนาดนี้ได้ยังไงมัน
เอา
ญาติก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันเขายังแข็งแรงอยู่ทำไมไม่เอาไปส่งโรงพยาบาล ทำไมต้องเรียกโรงพยาบาลให้หมอมารับด้วย
เอา
ญาตินี่ไม่ดูแลกันเลย อีกสำคัญเขาเป็นมาตั้งแต่เกิดทำไมไม่รีบเอาไปรักษา
เอา อันปอบเป็นพี่น้องกับแม่กูมาเหือง่าย
ไม่ดูแลกันเลย
ว่าแม่พี่น้องคอยได้หมอ
ก่อนจะถึงมือหมอนี่ต้องเป็นสถาบันครอบครัวก่อนดูแลกันก่อนปัวกันก่อนสิ
เอา แม่ป่ามึง
น่าโมโหจริงๆอันนี้ก็เหมือนกัน
ปอบเป็นแม่ป่ามึง
งงเลยบัด
เล็บยาวขนาดนี้นี่ไปตัดให้มันสั้นเวลากินอาหารจะได้ถูกสุขอนามัย ทานอาหารให้เลือกกินแต่ของสุกอย่ากินของ ของดิบมันมีแต่เชื้อโรคมันมีแต่ขี้กระตือ ทานอาหารให้มีประโยชน์มีคุณค่าต่อร่างกายทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อย่ากินบ้านเพียหมู่เดียว หมู่สองไปกินบ้านหัวขวา หมู่สามไปกินเลยบ้านจำปาเงิน หมู่ห้าให้ไปกินเลยบ้าน ดอนมีชัย หมู่หกไปกินเลยบ้านโนนสำราญถือว่าแถม กินอาหารให้มันครบห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่เข้าใจไหม ฮะ
กูก็เข้าใจ
ว้าย มันเป็นอะไรทำไมไม่ไม่เข้าใจ อะไรขนาดนั้นบอกตั้งลงตั้งนานแล้วมันจะรักษาหายเหรอ
คุณหมอ
ฮะ
คุณหมอมาแต่โรงพยาบาลไหนคะนี่
มาจากโรงพยาบาลกุดจับนี่แหละค่ะ
กูป่วยเอากูไปวัดพุทธคุยานหมอ
หมอกูจับเป็นที่เบิด
เอาอย่างนี้จะจะไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะเนี่ย
เอาไปรถหมอ
ไปขึ้นรถโรงพยาบาล อะไร เป็นอะไร ร้องไห้ทำไมฮะ
กูยันมึงอีห่า
มันจะมากลัวหมอทำไมหมอเขามีแต่จะรักษาให้หายมันไม่เชื่อฟังหมอมันก็เป็นอย่างนั้นกินอะไรก็กินของดิบของสุกก็
ไอ้ฟัง
เห็นไหมญาติพี่น้องเขายังไม่อยากอยู่ใกล้เลยอย่าไปใกล้คนอื่นตัวเองเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่น มาอยู่ห่างๆ
เอาอีนี่เมื่อไห้ยังบัดเนี่ย
กูรีบโทนปอบเลย
ตาย
ขอบคุณค่ะ
เอา
คุณหมอ
ฮะ
คุณหมอบ่ฟังป่าฟังไฟนะมันบ่เป็นคน
จะฟังฟ้าฟังไฟอะไรเปลี่ยนชุดออกนี่จะพาไปโรงพยาบาลใส่ชุดโรงพยาบาลก่อนแล้วรีบไปขึ้นรถเร็วๆอ้าว
เอา ชุดหยัง
เปลี่ยนชุด
ใส่ชุด
ละบัง
เร็วๆเปลี่ยนออก
เดี๋ยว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  ไม่นึกว่าชุดโรงพยาบาล
ชุดหยังท่านหมอ
ชุดหมอนอนกับผัวค่ะ อะไรคุณยาย
คุณหมอ
ไปขึ้นรถด้วยกันเร็วๆอะไรคะ
หมอ อย่างว่ามันบ่เป็นคน
ทำไมจะไม่ใช่คนนี่แหละคน
ผีปอบ
ฮะ
ผีปอบ
ผีปอบ ทำไมไม่บอกว่ามีผีปอบ
ผีปอบเนี่ย
ได้เนี่ย